วันนี้เรามาทำบุญที่วัดชัยชนะสงครามกันนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันทอดกฐินของวัดชัยชนะสงครามเดี๋ยวเราจะมาดูว่าที่นี่มีอะไรกันบ้างครับ แล้วก็ไปกันนะครับไป ในแถวนี้แหละดูแถวนี้แหละไป ก็มีพานพุ่มเอาไว้เสียบบัตรไอ้เสียบ
ค่ะใครที่เป็นงานกฐินนะคะเรามีผ้าไตรนะคะ
ธนบัตร นะครับ
ไปให้ท่านถอดนะคะไตรใหญ่นะคะไตรเต็มนะคะ จะมีของขวัญนะคะ
เขาเรียกว่า
498 บาทจะมีของขวัญของหลวงพ่อ
ธนบัตรครับธนบัตร
นะคะเจ้าวาดองค์เก่านะคะที่ยังมีเหลืออยู่นะคะ มีผ้าไตรจีวรมีพระนะคะของหลวงพ่อ นะคะผ้าไตรซี่นะคะไตรซี่200 บาทถ้าไตรเต็มจะมีของขวัญนะคะของหลวงพ่อ นะคะเจ้าอาวาสองค์ก่อนนะคะ ที่ศรัทธานะคะ เพราะเจ้าอาวาสองค์ก่อนนี่เราก็เป็นพระสายกรรมฐานนะคะพระปฏิบัติดีนะคะ พระปฏิบัติดีตอนนี้องค์ใหม่ของเราก็ นะคะเหมือนหลวงพ่อนะคะคล้ายหลวงพ่อเปี๊ยะเลยนะคะปฏิบัติดีนะคะเป็นพระสายกรรมฐานเหมือนกันนะคะ
สามารถซื้อได้
ถ้าใครสนใจนะคะทางวัดเรามีนะมีการปฏิบัติธรรมนะคะนะคะการศรัทธาในการมาบวชชีพราหมณ์แต่วันนี้เป็นงานกฐินนะคะ เราก็ขอพูดไปเรื่อยเปื่อยนะคะพระไตรจีวรอยู่ด้านกองอำนวยการนะคะทุกท่านนะคะมาแล้วมาทำบุญนะคะด้านในมีโรงทานมีอาหารการกินนะคะสมบูรณ์เลย
ประกาศนะครับประกาศโรงทานซุ้มใดนะครับที่จะจัดอาหารถวายพระทหารแก่พระสงฆ์นะครับ เรียนเชิญได้เลยนะครับที่ห้องฉันอาหารนะครับเตรียมอาหารได้เลยนะครับถวายได้เลยนะฮะตอนนี้ใกล้10 โมงแล้วนะครับประกาศนะครับโรงทานซุ้มใดจัดถวายพระทหารเลี้ยงพระตอนเพลนะครับให้จัดอาหารไปที่โรงฉันก่อนได้เลยนะครับใกล้จะ10 โมงแล้วเรียนเชิญครับ
เชิญนะคะเชิญค่ะเชิญนะคะอาหารเดี๋ยวพระจะตรงตามเวลานะคะจะได้ไม่รีบร้อนเกินไปนะคะใกล้เวลาแล้วนะคะ พิธีการของค่ะของทางวัดนะคะเดี๋ยวตอนเพลอาจจะต้องฉันอาหาร
ไปทำบุญไป40 บาทนะ40 บาทครับ
พระไตรจีวรค่ะพระไตรจีวรนะคะจะมาทอนนะคะมาทอนนะคะไม่องค์กฐินนี้เต็มนะคะแล้วขาดพระไตรจีวรไม่ได้ นะคะ แล้วขาดไม่ได้ อาจจะได้ครบกันเลยมีไตรเต็มกับไตรซิ่งนะคะไตรเต็มไตรซิ่งไตรซิ่ง200 บาทตามแต่กำลังนะคะตามแต่กำลังนะคะตามแต่กำลังปัจจัยกำลังใจนะคะไตรเต็ม498 บาทและมีใบอนุโมทนาบุญให้ด้วยนะคะถ้าใครขอ นะคะและมีเจ้าหน้าที่นะคะด้านนี้เจ้าหน้าที่เยอะมาก ค่ะ จะทำบุญพุ่มไหนได้หมดนะคะปัจจัยให้กับทางวัดชัยชนะสงครามเพื่อปัจจัยนี้ก็เป็นวิหารทานนะคะทุกอย่างเลยมาสร้างให้กับนะคะวัตถุนะคะ ค่ะศาสนกิจของทางวัดชัยชนะสงครามค่ะ เรามาเป็นลูกเป็นหลานนะคะหลวงพ่ออำนวยหลวงพ่อภาวนาสุตาจารย์นะคะ มาร่วมบุญกันกุศลกันเนี่ยหลวงพ่อมองลงมาก็ยิ้มลูกหลานของท่านมากันเต็มไปหมดเลย ค่ะลูกหลานนะคะของหลวงพ่อก็ได้บวชเป็นพระกันหมด ลำโพงมันดังเนาะมันกระจายต้องพูดอย่างนี้เนาะ เขาให้พูดอย่างนี้โอเคโอเค ถ้าเปิดมันซะขนาดนี้แล้วจะคุยเรื่องบุญได้ยังไงคะเนี่ยพิธีกรก็ขึ้นไปเหมือนกันนะ ค่ะทำบุญกฐินนะคะค่ะมีผ้าไตรจีวรนะคะไตรซี่ไตรเต็มนะคะ องค์กฐินนี้ให้เต็มนะคะแล้วมาทำบุญกัน เดี๋ยวก็ไม่ โดนว่าอีกค่ะไตรเล็กนะคะไตรเล็กค่ะไตรซี่นะคะ200 บาท ไตรซี่200 บาทไตร498 บาทนะคะเป็นชุดนะคะชุดใหญ่นะคะ ไปมาได้นะคะกองอำนวยการนะคะกองอำนวยการเราจะมีผ้าไตรจีวรไว้ให้ท่านทอนนะคะทอน ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะทางวัดชัยชนะสงครามยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะมาทำบุญเสร็จแล้วก็มากินนะคะมาฟังเทศน์ฟังธรรมนะคะวันนี้วันกฐิน อยู่ใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะคะ มาทำบุญทำทาน สร้างบุญกุศลนะคะในวัน กฐินนี้ มากับเทวดานะคะนี่มากับเทวดาสมภาร ด้วยนะคะวันนี้ นะคะ ฝนมาด้วยเทวดามาด้วย ชิ้นใหญ่นะคะพระไตรนะคะพระไตรเต็มนี้เรามีของแจกนะคะของหลวงพ่อเราที่ยังเหลือนะคะ ที่ยังเหลืออยู่ของหลวงพ่อเจ้าวาดองค์เก่านะคะมีของแจกให้นะคะ เป็นที่ระลึกนะคะ เป็นที่ระลึกของหลวงพ่อสุตาจารย์นะคะหลวงพ่อภาวนาสุตาจารย์เจ้าวาดองค์เก่า
ไปแล้ว
ปฏิบัตินะคะกรรมฐานยังมีอยู่นะคะยังมีอยู่ของเราซีกเล็ก200ค่ะ